สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูนะครับผม วันนี้แอดจะพา มาชมมาดูเนาะการ ทดสอบสมรรถภาพของสมาชิก กองอาสารักษาดินแดนนะครับผมสี่กองร้อยเนาะมารวมกันที่ กองร้อยอำเภอโพนสวรรค์ที่เจ็ดครับผม เนาะ มาดูกันครับผม นี่ฮะ มาตรวจตรงนี้ครับผม เราจะรวมกันครับสี่กองร้อยเนาะอันนี้เจ้าหน้าที่ครับผมอันนี้มาลงลงลงทะเบียนนะฮะ ดีครับ นี่นะตัวนี้ก็ มาลงทะเบียนแล้วก็ ตรวจปัสสาวะครับผม เนาะ นะฮะ ตัวนี้เจ้าหน้าที่ก็ ลงทะเบียนครับผม กำลังพลเนาะทุกนายมาก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับผม ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยก็มีใบกรอกลงชื่อ ลงทะเบียนเรียบร้อยก็ไปตรวจเนาะ ลงแล้วก็รับไปเอาไปตรวจเนาะ อันนี้กำลังพลเราครับผมกำลังคุยกันนะครับ ขออนุญาตนะครับตอนนี้ ลง YouTube นะฮะ ตอนนี้กำลังพลของเราก็กำลัง ลงทะเบียนนะฮะ ลงทะเบียนแล้วก็ตรวจตรวจเยี่ยวตรวจฉี่นะครับผม ตอนนี้ก็
ตรวจฉี่ด้วยปัสสาวะด้วย
มา ครับผม
ตรวจปัสสาวะตรวจเยี่ยวตรวจฉี่ตรวจปัสสาวะสามอย่าง
ตรวจปัสสาวะฮะ ครับ ตรวจปัสสาวะนะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทาง จังหวัดนะฮะมายืนดู ตอนนี้ก็ กำลังครับผม นะฮะ กำลังมี หมู่ใหญ่หญิงด้วยเนาะ ครับผมประมาณนี้ฮะมาทุกท่านครับผม อันนี้ตรวจฉี่ครับผม ตรวจฉี่เนาะ อันนี้ก็มาตรวจฉี่ครับผม นะ มาตรวจฉี่นะครับ ตรวจทุกคนนะครับผม นะฮะ เนี่ยครับสวัสดีครับ
เอาเมื่อท่านกรอกเสร็จแล้วนะครับรีบนะครับ
อันนี้หมู่หมู่ใหญ่นิยมนะครับผม
เพราะว่าท่านวิ่งเนี่ยถ้าท่านช้านะครับ ท่านจะวิ่งตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ
อืม นั่นละ
จริง เพราะถ้าท่านรีบแล้วท่านจะได้วิ่งตอนเช้านะครับ แต่ถ้าท่านช้าก็จะไปตามอัตโนมัติเลยนะครับ
ครับผม
เที่ยงก็คือวิ่งเที่ยงนะครับ เอออยู่กับท่านนะครับ เออท่านจะไปคุยกันเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่กับของพวกท่านเพราะว่ามันเยอะคนอีกแปดสิบห้าคนเนี่ยไม่ได้มันมากพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากรอกเสร็จแล้วรีบไปตรวจปัสสาวะนะครับเดี๋ยวจะได้ลงแถวอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรอกเสร็จรับไปแล้วก็เข้าห้องน้ำตรวจปัสสาวะให้เสร็จสิ้นนะครับ
กำลังเตรียมการนะครับผม ตอนนี้ก็ตรวจตรวจ ปัสสาวะกันนะครับ กำลังพล ก็มา สี่สี่กองร้อยครับผมมารวมกัน ปีนี้เนาะ อันนี้ก็หมู่หมู่ใหญ่เนาะ ครับผมสวัสดีครับหัวหน้า ครับผม ครับ วันนี้ ครับผม รอบๆเนาะ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ครับมีหลายรุ่นเนาะ ครับ นี่ครับหัวหน้า ครับ อันนี้หมู่ใหญ่เขียนครับผม ครับผมตอนนี้ก็กำลังตรวจฉี่นะครับผม มาทดสอบทุกคนก็ต้องตรวจครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจ้น้อยผ้าฝ้ายเรณูนะครับผม ครับสวัสดีครับ